สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style กลับมาพบกับกี้อีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่รีวิวที่ สามสิบเอ็ด กันแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยรีวิวมีเยอะมากนะคะ แต่เราโพสต์ในเพจเป็นหลักก่อนเนาะ ใน YouTube ก็เอาเคสที่น่าสนใจสนใจมาพูดคุยกันนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาหลุมสิว รีวิวเก่าๆ สามารถดูในช่องใน YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปติดตามได้สอบถามได้ในเพจ The Arika Style หรือ Line at The Arika Style ค่ะ และตอนนี้เราไปรับชมรีวิวเพื่อสร้างกำลังใจให้กับคุณกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ กี้ต้องขอขอบคุณทุกๆรีวิวนะคะ ที่มารีวิวให้กับกี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันแรกนะคะ ปัจจุบันผิวดีขึ้นเยอะเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้อ่านข้อความแบบนี้นะคะ จากผู้ใช้จริงนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันอัปเดตกัน แล้วก็พอรักษาไปแล้วก็บอกว่าผิวดีขึ้น กี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ค่ะ ต้องสู้ค่ะ หมดชุดนี้สั่งใหม่แน่นอน แต่ขอชมครีมของคุณกี้นะคะ ตัวสีเหลืองชอบมากค่ะ ซึมเข้ากับผิวแบบรู้สึกได้เลย ว้าว อ่านแล้วก็รู้สึกใจฟูมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากี้นะคะทำสินค้าอย่างมีคุณภาพนะคะ ความปลอดภัยต้องมาก่อน แล้วก็เป็นสิ่งที่หลุมสิวต้องการจริงๆนะคะ กี้เปิดขายมาปีนี้นะคะทุกคนก้าวเข้าสู่ปีที่เก้าแล้วนะคะ รู้สึกดีใจมากๆ แล้วสินค้านะคะ ส่งออกทั่วโลกนะคะ กี้รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นร้านเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยคุณภาพ สินค้าคุณภาพ ลูกค้าคุณภาพนะคะ รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนให้กี้นะคะ ดูแลผิวค่ะ แล้วก็รีวิวนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับกี้ แล้วก็ทีมงานมากๆเลยค่ะ รู้สึกชื่นใจมากๆเลยค่ะ และแล้วนะคะ เราก็มาสู่รีวิวพระเอกของเราในวันนี้นะคะ ขอบอกก่อนว่าน้องชายนะคะ อายุยังสิบกว่าอยู่เลย ยังเป็นเด็กม.ปลายอยู่เลยนะคะ จากสปป.ลาวค่ะ รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเพื่อนบ้านเรานะคะ สปป.ลาว กัมพูชา อินโดนีเซีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ เป็นลูกค้าประจำของที่ร้านมากๆ มีลูกค้าเยอะมากนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนบ้านเราจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบปากต่อปากของเพื่อนบ้านนะคะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ เอิ่ม ความน่าเชื่อถือ แล้วก็ลูกค้ามาซื้อสินค้านะคะ เรื่องราวของน้องนะคะ ค่อนข้างน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆอธิบายกันไปนะคะ เริ่มจากข้อความก่อนนะคะ แต่ผมว่าตอนที่ยังไม่ได้รักษากับตอนที่รักษาของพี่กี้แล้ว สิวอักเสบไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ เออ เพราะว่าชุดรักษาหลุมสิวของเรานะคะ ไม่ได้แค่ช่วยรักษาหลุมสิวเท่านั้นไงนะคะ ยังช่วยเรื่องผิวแข็งแรงขึ้นกระชับรูขุมขน ถ้าใครมีผิวหน้าที่มัน ผิวเรานะคะ ก็จะกระชับแน่นขึ้น แล้วก็ความมันลดลง แล้วก็ทำให้ลดการเกิดสิวนั่นเอง มันไม่ได้เป็นการรักษาสิวนะคะ แต่ว่ามันเป็นผลพลอยได้ของการที่เรามีผิวที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ กี้ขอเล่านะคะ เคสของน้องนะคะ นี่คือจะเป็นปัญหาก่อนรักษานะคะ ว่าจะมีพวกหลุมสิว รูขุมขนกว้าง แล้วก็รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ที่เป็นปัญหาหลักของน้องนะคะ ที่มาหากี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่น้องทำนะคะ เพราะว่าน้องเป็นเด็กม.ปลายเนาะ น้องก็มีความกังวล ผมทำถูกไหม ทำไมยังไม่ดีขึ้น ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ทำไมยังเหมือนเดิม ทำไมไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ หรือว่าเพราะว่าผมแบบว่า เอ่อ ทำไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็กังวลทุกครั้งนะคะ ที่ ที่ ที่ทำหน้านะคะ แล้วก็ครั้งที่สี่ ทำไมยังเหมือนเดิมอยู่เลยครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง กี้ก็บอกว่าเอารูปมาดูหน่อยครับผม ถ่ายรูปมาใหม่นะ เดี๋ยวพี่ดูให้ และแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ทำไปสี่ครั้ง ผิวดีขึ้นมากเลยนะคะ พอเอารูปมาเทียบนะคะ เห็นการแตกต่างอย่างชัดเจนเลย เพราะว่าอาจจะเห็นหน้าตัวเองทุกวัน แล้วก็ไม่สามารถสังเกตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเอารูปมาเทียบ น้องแบบชื่นใจ น้องดีใจมาก เพราะว่าหลุมสิวตื้นขึ้น รูขุมขนเล็กลง การอักเสบของผิวที่มีแดงๆอยู่ค่ะ เกิดจากการที่ผิวไม่แข็งแรงค่ะ ก็ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น และที่สำคัญรอยแดงจากสิวหายไปไวมาก จางลงไปแทบหมดเลยนะคะ น้องแบบโหดีใจมาก นึกว่าจะไม่ได้ผลแล้วนะคะ คือแบบตอนแรกกี้ก็แบบเฮ้ยลุ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ แต่พอรูปมาเทียบชื่นใจสบายใจ น้องชายก็มีแรงมีกำลังใจในการรักษาหลุมสิวต่อไปนั่นเองค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้นะคะ ที่เล่านะคะ มาแบ่งประสบการณ์กันนะคะ มาให้กำลังใจกันนะคะ กี้รู้สึกดีใจมากๆเลยอ่ะ กี้เหมือนทั้งเป็นผู้ให้ แล้วก็ได้เป็นผู้รับกลับมานะคะ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ ชื่นใจจริงๆนะคะ ที่ได้เห็นทุกคนมีผิวที่ดีขึ้น กี้รู้สึกดีใจมากๆนะคะ กี้อยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าทุกคนเลยจริงๆนะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเห็นทุกคนอ่ะ กี้เคยมีปัญหาหลุมสิวมาก่อน แล้วกี้ก็สามารถมีผิวที่ดีขึ้นได้ แล้วกี้ยิ่งได้ช่วยคนแบบนี้ค่ะ ให้มีผิวที่ดีขึ้น มีความมั่นใจกลับมา มันเป็นอะไรที่แบบชื่นใจทุกครั้งเลยค่ะ ที่ได้ดูรีวิวแบบนี้นะคะ ก็วิดีโอนี้นะคะ ส่งกำลังใจให้กันใครที่อยากรักษาหลุมสิวนะคะ มารักษาหลุมสิวด้วยกันได้ค่ะ หลุมสิวสามารถรักษาเองได้ อย่าลืมนะคะ ที่ The Arika Style ของแท้ส่งออกทั่วโลกนะคะ ขายมาแล้วเข้าสู่ปีที่ เก้า นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ service นะคะ ดีมากๆหลังการขาย ดูแลตลอดการรักษานะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจรักษาหลุมสิวนะคะ ติดต่อมาได้ที่ Line at the Arika Style Facebook The Arika Style นะคะ สามารถพิมพ์มาทักมาถามมาพูดคุยกันได้นะคะ ราคาน่ารักมาก สี่ใบเทามีทอนนะคะ ดูแลตลอดการรักษาด้วยแล้วก็มาสวยด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
มั่ว